ยัง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนัทนะคะ กับรายการไขปัญหาวีซ่าเกาหลี ตอนรายงานตัวกลับฉบับ 2020 ค่ะ ปัญหาผู้ที่อยู่เกินวีซ่าหรือปัญหาผีน้อยนับเป็นปัญหาใหญ่ทีเดียวนะคะ ดังนั้นรัฐบาลเกาหลีจึงออกมาตรการดีๆ มาเพื่อแก้ปัญหานี้ค่ะ โดยผู้ที่แจ้งการรายงานตัวกลับแบบสมัครใจ สามารถทำวีซ่ากลับไปใหม่ได้ โดยต้องพำนับอยู่ในประเทศไทยตามช่วงเวลาที่กำหนดดังต่อไปนี้ค่ะ ช่วงที่ 1 นะคะ ผู้ที่รายงานตัวกลับตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคม 2562 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2563 จะต้องพำนับอยู่ที่ไทยอย่างน้อย 3 เดือนถึงจะทำวีซ่าได้ค่ะ ช่วงที่ 2 ผู้ที่รายงานตัวกลับตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2563 จะต้องพำนับอยู่ที่ไทยอย่างน้อย 4 เดือน ถึงจะทำวีซ่าได้ค่ะ ช่วงที่ 3 ค่ะ วันที่ 1 พฤษภาจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 พำนับอยู่ที่ไทยอย่างน้อย 5 เดือนนะคะ ถึงจะทำวีซ่า และช่วงสุดท้ายช่วงที่ 4 ค่ะ ผู้ที่รายงานตัวกลับตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 จะต้องพำนับอยู่ที่ไทย 6 เดือนค่ะ ถึงจะทำวีซ่าได้นะคะ สรุปมาตรการของตม.เกาหลีนะคะ ที่อนุญาตให้ผู้ที่อยู่โอเวอร์สเตย์หรือผีน้อย รายงานตัวกลับแบบสมัครใจตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคม 2562 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 ไม่เสียค่าปรับ ไม่ติดแบล็คลิสต์ และก็ไม่ได้ห้ามให้เดินทางเข้าเกาหลีอีกรอบค่ะ ขั้นตอนการยื่นขอวีซ่า 1. กรอกแบบฟอร์มการสมัครขอวีซ่าให้เรียบร้อยเป็นภาษาอังกฤษ โดยดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของทางสถานทูต ต้องกรอกให้เสร็จก่อนวันยื่นนะคะ ข้อที่ 2 เตรียมเอกสารในการยื่นขอวีซ่าตามที่สถานทูตต้องการ และค่าธรรมเนียมการยื่นขอวีซ่าให้เรียบร้อย และยื่นภายในวันเดียว ไม่งั้นถ้าเอกสารไม่พร้อมจะต้องมาในวันถัดไปค่ะ 3 กดคิวหมายเลข 1 ด้านใน แล้วรอเรียกตามคิวนะคะ ข้อที่ 4 ยื่นเอกสารทั้งหมดให้กับทางเจ้าหน้าที่พิจารณา และเจ้าหน้าที่ก็จะนัดวันรับวีซ่าค่ะ โดยสามารถยื่นเอกสารการขอวีซ่าได้ก่อนเวลา 11 นาฬิกา วันจันทร์ถึงศุกร์ ยกเว้นวันหยุดราชการค่ะ โดยเอกสารทั้งหมดที่เจ้าหน้าที่สถานทูตเก็บไปนะคะ รวมถึงค่าธรรมเนียม ถ้าวีซ่าไม่สามารถที่จะออกได้ จะไม่ได้คืนไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามค่ะ และในวันรับวีซ่านะคะ จะต้องมาด้วยตนเองเท่านั้น ไม่สามารถเขียนใบมอบอำนาจให้ผู้อื่นมารับวีซ่าแทนเราได้ค่ะ เอกสารประกอบการยื่นขอวีซ่านะคะ ข้อแรกแบบฟอร์มการขอวีซ่าพร้อมติดรูปถ่าย 1.5 นิ้ว พื้นสีขาวจำนวน 1 ใบค่ะ 2. พาสปอร์ตพร้อมสำเนา 3. ประวัติหนังสือเดินทาง 4. ใบประวัติอาชญากรรมจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และจะต้องขอเป็นภาษาอังกฤษ 5. ใบตรวจวัณโรคจากโรงพยาบาลที่ทางสถานทูตกำหนด 6. เป็นเอกสารที่สำคัญที่สุดนะคะในการยื่นวีซ่า C3 หรือว่าวีซ่าผีน้อยค่ะ เพราะว่าเป็นใบรายงานตัวกลับที่ทางตม.จากเกาหลีออกให้ก่อนที่จะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยหายไม่ได้นะคะ โดยเอกสารที่สำคัญตัวนี้ก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย Confirmation of Volunteer Departure นะคะ เป็นเอกสารการรายงานตัวกลับแบบสมัครใจนะคะ ก็จะมีรูปถ่ายนะคะ แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ระบุชื่อวันเดือนปีเกิด แล้วก็เพศ แล้วก็สัญชาตินะคะ แบบนี้ตรงนี้ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะมีข้อมูลนะคะที่เป็นภาษาเกาหลีแล้วก็เป็นภาษาไทยนะคะ ระบุโดยรวมๆว่าสามารถนำใบนี้นะคะ กลับมาแล้วก็มายื่นนะคะ กับทางสถานทูตเพื่อขอวีซ่าเข้าเกาหลีอีกรอบได้นะคะ ก็ใบนี้ออกโดย Incheon Airport Immigration Officer นะคะ แล้วก็สแตมป์ตาของทางเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งใบนี้นะคะหายไม่ได้นะจ๊ะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ผู้ที่มีความประสงค์จะยื่นขอวีซ่าสามารถทำได้ภายในระยะเวลา 1 ปีเท่านั้นนะคะ นับจากวันที่เดินทางกลับค่ะมาพูดถึงมาตรการจัดการผู้ที่ฝ่าฝืนมาตรการนี้กันบ้างนะคะ โดยตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2563 เป็นต้นไป ให้ผู้ที่รายงานตัวกลับโดยสมัครใจจะต้องจ่ายค่าปรับ โดยถ้ารายงานตัวกลับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 จะต้องเสียค่าปรับ 30% และหลังจากนั้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไป จะต้องเสียค่าปรับ 50% ค่ะ และสำหรับผู้ที่ถูกจับนะคะ หลังจากวันที่ 31 มีนาคมเป็นต้นไป จะต้องจ่ายค่าปรับตามระยะเวลาที่อยู่เกินวีซ่าค่ะ และถ้าอยู่เกินวีซ่า 3 ปีขึ้นไปนะคะ จะต้องเสียค่าปรับแบบเหมาจ่ายกันเลยนะคะ 20 ล้านวอนค่ะ โหดมาก และผู้ที่จ่ายค่าปรับนะคะ ตามที่รัฐบาลเกาหลีกำหนดนะคะ ก็จะได้รับสิทธิพิเศษนะคะ โดยการที่ไม่ติดแบล็คลิสต์และก็ไม่ได้ห้ามให้กลับมายังประเทศเกาหลีอีกครั้งค่ะ แต่ถ้าผู้ที่ไม่จ่ายนะคะ ติดแบล็คลิสต์ 1-10 ปีกันเลยค่ะ เมื่อรัฐบาลเกาหลีออกมาตรการดีๆ แบบนี้นะคะ มาช่วยให้ผู้ที่กระทำความผิดอยู่ในเกาหลี กลับบ้านได้โดยสมัครใจ และสามารถกลับเข้าไปใหม่ได้โดยการขอวีซ่า ทางเรา Happy Happy Tour and Visa พร้อมที่จะยินดีรับใช้เป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนๆทางด้านวีซ่าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจ กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ วีซ่าเกาหลีค่ะ ติดตามพวกเราได้ที่ Happy Happy Tour and Visa ตามที่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ